สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อหมูกับแม่หมู มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อหมูกับแม่หมูคือเก่าทางช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อหมูกับแม่หมูนำแน่พบพ้อกันมื้อนี้พ่อหมูก็สิมาบอกว่าพ่อหมูกับแม่หมูซื้อเลขตัวใดหนักเนาะค่ะเนาะซื้อตัวใดหนักมักตัวใดหลายค่ะพี่น้องเก้านั่นล่ะค่ะพี่น้อง ความเป็นตาแซ่บของแนวอยากแนวกินที่พ่อหมูกับแม่หมูขายค่ะแท้แท้แท
มาส้มไก่พ่อหมูครับไก่ เค เอฟ อาร์ อาร์ ไก่อบโอ่ง
โอ้ไก่บ่ทันได้สุกค่ะพี่น้องมื้อนี้
ครับผมเจ้านายกับสีเหลืองสวยครับผม
ไก่ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องใส่โลกว่าเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
นี่โอ่งแรกครับผมมาดูโอ่งสองเด้อวันนี้เด้อ
อ่า เอา องค์สองสององค์สามองค์
โอ่งสองครับผม สีมีหน้ากากหมูพร้อมโอ่งสอง
แต่แท้ๆผ่านไปผ่านมาเด้อค่ะเด้อพี่น้องอย่าลืมแวะหาพ่อหมูกับแม่หมูทักทายกันแน่ แวะเวียนมาเยี่ยมมายามถามข่าวก็ยังดีค่ะพี่น้อง ค่ะ บ่อยากกินตำบักหุ่งบ่อยากกินปลาเผาบ่อยากกินหน้ากากหมู กะมาเล่นนำพ่อหมูกับแม่หมูคือเก่านั่นล่ะค่ะพ่อหมูกับแม่หมูก็มีแนวมาฝากมาต้อนคือเก่า ค่ะ ปลานิลก็ขังไว้รัวๆอยู่พี่น้องทันได้มีฮอดเวลาสิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้เผาปลามื้อนี้ย่างไก่ซะก่อนพ่อหมูก็กำลังเติมถ่านอยู่ค่ะพี่น้อง เติมถ่านใส่เตา ค่ะ กระดานของพ่อหมูเนาะค่ะเนาะเตรียมพร้อมสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อหมูกับแม่หมู มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อหมูกับแม่หมูคือเก่าทางช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อหมูกับแม่หมูนำแน่พ่อๆกันมื้อนี้พ่อหมูก็สิมาบอกว่าพ่อหมูกับแม่หมูซื้อเลขตัวใดหนักเนาะค่ะเนาะซื้อตัวใดหนักมักตัวใดหลายค่ะพี่น้อง แต่ก่อนอื่นก่อนสิไปเบิ่งเลขเนาะค่ะเนาะก็มาเบิ่งคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง ความเป็นตาแซ่บของแนวอยากแนวกินที่พ่อหมูกับแม่หมูขายค่ะแท้แท้แท
มาส้มไก่พ่อหมูครับไก่
น
เค เอฟ อาร์ อาร์ ไก่อบโอ่ง
โอ้ไก่บ่ทันได้สุกค่ะพี่น้องมื้อนี้
ครับผมจะน้อยกับสีเหลืองสวยครับผม
ไก่ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องใส่โลกว่าเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
นี่โอ่งแรกครับผมมาดูโอ่งสองเนาะวันนี้เนาะ
อ่า เอา องค์สองสององค์สามองค์
โอ่งสองครับผม สีมีนากลางหมูพร้อมโอ่งสอง
แต่แท้ๆผ่านไปผ่านมาเด้อค่ะเด้อพี่น้องอย่าลืมแวะหาพ่อหมูกับแม่หมูทักทายกันแน่ แวะเวียนมาเยี่ยมมายามถามข่าวก็ยังดีค่ะพี่น้อง ค่ะ บ่อยากกินตำบักหุ่งบ่อยากกินปลาเผาบ่อยากกินหน้ากากหมู กะมาเล่นนำพ่อหมูกับแม่หมูคือเก่านั่นล่ะค่ะพ่อหมูกับแม่หมูก็มีแนวมาฝากมาต้อนคือเก่า ค่ะ ปลานิลก็ขังไว้รัวๆอยู่พี่น้องทันได้มีฮอดเวลาสิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้เผาปลามื้อนี้ย่างไก่ซะก่อนพ่อหมูก็กำลังเติมถ่านอยู่ค่ะพี่น้อง เติมถ่านใส่เตา ค่ะ มื้อนี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเด้อค่ะพี่น้องเด้ออยากเป็นสีหนาวๆแหน่จักหน่อย ค่ะ อากาศเปลี่ยนอาจจะเฮ็ดให้บ่สบายเป็นไข้เป็นหนาวได้จั่งใดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พ่อหมูกับแม่หมูก็ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับผมสวัสดีครับผมมาพ่อครับพ่อหมูครับผมพ่อหมูตกคกแม่หมูตกคกคือเก่าเนาะครับ กสิมา สรุปหวย วันงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกห้านะครับไปงวดนี้เนาะคือพ่อหมูไอ้ ได้บอกไว้แล้วว่าใกล้มือแล้วพ่อหมูสิสรุปหวยที่หนึ่งสิวงกลมให้ว่ามักตัวใดเนาะแล้วมาเบิ่งเลขพ่อหมูครับผมเอาเลขวิ่งคือเก่าครับว่าสิวิ่งตัวใดเน้นตัวใดก่อนงวดนี้เนาะมาเบิ่งของพ่อหมูว่า เน้นตัวไหนครับผมดูกระดานเนาะดูกระดานนักเรียนอ่า เบิ่งกระดาษนะครับเนาะ สูตรวิ่งหวยคำนวณเนาะ สูตรวิ่งพ่อหมู
เบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
สูตรวิ่งเนาะอ่าครับผมสูตรวิ่งพ่อหมูงวดนี้ที่ให้ไว้เนาะจะเป็นสี่หกกับเจ็ดเนาะสี่ สี่ หก เจ็ดครับผมสูตรวิ่งหวยวิ่งเนาะ อย่าคู่ว่าพ่อหมูให้เล่นวิ่งตัวใดเป็นพิเศษนะครับเนาะพ่อหมูคิดว่า สี่สิมาคักงวดนี้ครับผมถ้าเป็นไปได้เอาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม และลองลงมาครับลองลองลงมาเด่นก็จะเป็น วิ่งหกครับผม วิ่งหกครับผม สี่กับหกวิ่งได้เลยมีล่างกับบนเนาะอ่า ถ้าบนนี่เดี๋ยวพอหมูเชียร์ว่าบนสามตัว ความน่าจะเป็นจะมาตัวใดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จุดเก้าเนาะอ่าลองหน่อยก็จะเป็นเจ็ดครับผมอ่าพอหมูเห็นเลยเด่นหก เด่นสี่ รองเจ็ดแต่วิ่งได้สามตัวเลยแต่วิ่งอย่างละตัวหรือสองตัวพอบอไฮแลนด์เบิร์ดวิ่งเบิร์ดมันสิมีไงนะอ่าแลนแค่สองตัวนะครับเนาะเน้นสี่เน้นหกรองเจ็ดที่นี่มาเบิ่งสูตรสองตัวสูตรสองตัวกับสูตรสามตัวบนเนาะครับผม มาดูสูตร สูตรเด่น อันนี้เด่น เด่นสามตัว อันนี้เด่น สองตัวครับผม
ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง
เด่นสองตัว ครับเมืองไล่เมื่อพอหมูเด้ออ่านออกบอกกับเอฟซีตีชมบอกเนาะว่า บ่ได้เรียนคู่ครับผม อ่ะมาเบิ่งสูตรสองตัวเนาะหลักหกครับผมหลักหก หก พ่อหมูเฮ็ดไว้ให้หนึ่งหกสี่หกห้าหก หนึ่งหก สี่หก ห้าหกเนาะ อันนี้เด่นหกเด่นหกเนาะ พ่อหมูเสียงล้านตีให้วงเล่นตัวใดหกสี่นี่นาจะ มาแรงแซงทุกโค้งครับผมอืมพ่อหมูก็จัก ว่าสิมาร้อยเปอร์เซ็นต์บอแต่ว่าหันมาก็สิมาตัวนี้แหละครับผมแม่หมูมักตัวไหนเนาะ
วันนี้แม่หมูยังบ่ทันได้มักอยู่ค่ะ
นะ เอาพ่อหมูวงกลมให้ให้เล่นหนึ่งหกครับผม
หนึ่งสี่หรือเปล่า
เล่นหนึ่งหกครับผม หนึ่งหกคือ สี่หกนี่มาแรงเกินไปพ่อหมูขอขอผ่านวงกลมให้เล่นหนึ่งหกได้เลยครับผมถ้า เอฟ ซี มักหาหกสี่หกก็แล้วแต่ครับหรือจะมัก ลักหกลูดหกหนึ่งหอดหกเก้าก็ได้เนาะ มาเบิ่งหลักหลักเจ็ดครับผมที่นี่ หลักเจ็ดเนาะหลักเจ็ดนี่พ่อหมูเฮ็ดให้หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ด หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด แปดเจ็ดครับผม มาเบิ่งสูตรของพ่อหมูว่า เพิ่นสิวงกลมให้ตัวใด สามเจ็ดกับแปดเจ็ดพ่อหมูคือสิว่ามาแรงพ่อหมูขอวงกลมให้หนึ่งเจ็ดครับผม หนึ่งเจ็ดเด่น ครับผม เด่นหนึ่งเจ็ดถ้ามักสามเจ็ดก็เล่นได้ครับผมพ่อหมูให้เป็นร่องสามเจ็ดสี่หกวันนี้เป็นร่องครับผม อันนี้คือเป็นร่องครับถ้ามัก ที่พ่อหมูไว้วงกลมได้ก็เล่นได้แปดเจ็ด สามเจ็ดคือจะเล่นเจ็ดหนึ่งหอดเจ็ดเก้าก็ได้เนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่มัก แล้วก็มาเบิ่งสูตรสามตัวพ่อหมูสิไปไว้แน่พ่อหมูเอติดธุระแป๊บหนึ่งเนาะแต่ว่าพ่อหมูสิขอไปไว้มือนี่ก็สิ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะครับเนาะเออเอาไว้ไว้สรุปเลขเลยว่าสิมาตัวใดเด่นตัวใดมาดูหลักสี่ที่พ่อหมูให้ว่ามาแห้งแซงทุกโค้งครับหลักสี่ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้าครับผมพ่อหมูกับการันตีเล่นได้เลยว่าถ้าพ่อหมูเล่นเนาะ ก็สิเป็นห้าสี่หนึ่งถ้าสามตัวเนาะถ้าสองตัวก็เล่นได้เลยครับพ่อหมูวงให้บ่หลายถ้าได้สามตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสี่หนึ่งสี่แปดหรือห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่เก้า ห้าสี่แปดแล้วแต่ เอฟ ซี มักเนาะพ่อหมูสิเล่นแค่นี้นัก สี่หนึ่ง สี่เก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หรือสามตัวหกประตูก็เล่นได้เลยครับผมเลขวิ่งที่มาได้เลยหกประตูสี่หกเจ็ด เจ็ดหกสี่ หกสี่เจ็ดหรือห้าสี่หนึ่ง หนึ่งสี่ห้า ห้าสี่เก้า เก้าสี่ห้าเนาะแล้วแต่ เอฟ ซี มักฉันว่ามักสามตัวก็ตัดทิมได้เลยครับตัวนี้ตัดทิมทิมได้เลยแล้วมาเล่นสี่หนึ่งกับสี่เก้าพ่อหมูเล่นสี่ตัวนะครับสี่หนึ่ง สี่เก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดครับอ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่มีความคิดเห็นแบบใดคอมเมนต์มาบอกพ่อหมูเนี่ยว่าพ่อหมูดับตัวนี้ตัวนี้มาตัวนี้บ่มาพ่อหมูก็สิได้อ่าพิจารณาเป็นแนวทางงวดหน้าหรืองวดต่อๆไปครับขออีกห้างวดก็สิเบรก หนึ่งเดือนเนาะอ่าสำหรับ เอฟ ซี ติดตามพ่อหมูก็สิฮู้ดีว่าพ่อหมูขอไว้สิบห้างวดเนาะอ่าสำหรับ งวดนี้ก็ให้โชคดีเป็นของ เอฟ ซี ทุกคนคือสามตัวสองตัวหรือรางวัลที่หนึ่งสนับสนุนให้เล่นหวยรัฐบาลอย่างเดียวนะครับเนาะเนาะสำหรับคลิปนี้พ่อหมูก็ฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนรักษาสุขภาพอ่าสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับ
ค่ะมาเบิ่งเดี๋ยวแม่หมูสิทวนให้อีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าจังใดเพิ่นให้เล่นแบบใดตัวใดเด่นสี่สี่นี่มักแห้งค่ะมักแห้งมักสี่แห้งว่าซั่นค่ะพี่น้องเด่นเนาะค่ะเนาะเด่นสี่ แล้วก็เด่นหกแล้วก็รองเจ็ดว่าซั่นค่ะพี่น้องมักสี่งวดนี่เพิ่นก็ จับคู่ให้สี่เพิ่นจับคู่ให้ก็สิเป็นสี่หนึ่งสี่แปดสี่เก้าหามาใส่หานี่สิอยู่หลักร้อยว่าซั่นค่ะเพิ่นว่าถ้าสิให้เล่นสามตัวเพิ่นก็สิเอาห้ามาไว้เป็นหลักร้อยเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่แปดแล้วก็ห้าสี่เก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่อมาก็สิเป็นหลักหกค่ะพี่น้องเด่นหก หกกับเด่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ด้อยเด้อค่ะหกกับบ่ด้อยค่ะค่ะจับคู่ให้ก็จะเป็นหนึ่งหกสี่หกแล้วก็ห้าหกนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อเจ็ดนี่มาล่องว่าซั่นค่ะพี่น้องแต่ว่ามาเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องมามามาเด่นก็จับคู่ให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเด่นเจ็ดจับคู่ให้หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดแล้วกับแปดเจ็ด รองเนาะค่ะพี่น้องเนาะรองแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สำคัญเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะตามนี้ล่ะค่ะพี่น้องสำหรับงวดนี้ ค่ะผู้ใดมากระจัดเนาะค่ะเนาะขัดหูขัดตาก็ผ่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้ว่าให้เล่นนำพ่อหมูบ่ได้ว่าให้เล่นนำแม่หมูบ่แม่นว่างวดที่แล้วเขางวดนี้ตุ่มใส่มีเท่าใดซื้อนำเพิ่นเบิดมีบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็คือจังแม่หมูเคยบอกอยู่ประจำว่าเอามาฝากพี่ตอนน้องให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะอย่าจริงจังเด้อค่ะเด้ออย่าจริงจังอย่าทุ่มเทค่ะแต่ก็อยากให้ถูกทุกผู้ทุกคน
สำหรับมื้อนี้พ่อหมูกับแม่หมูก็มีแนวมาฝากพี่ต้อนน้องเพียงส่ำนี้อยู่ดีมีแรง แข็งแรงคือเก่านั่นล่ะค่ะร่ำรวยซุผู้ซุคนถูกหวยรวยเบอร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า